สรุป ER Diagram อธิบายความหมายของ ER Diagram ER Diagram Entity Relationship Diagram ใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง Entity Entities Attribute Attributes และความสัมพันธ์ Relationships ในระบบฐานข้อมูลเพื่อช่วยในการออกแบบโครงสร้างข้อมูลระบุและอธิบายองค์ประกอบหลักของ ER Diagram 1 Entity Entity ความหมาย Entity คือสิ่งที่เราต้องการจัดเก็บข้อมูลหรือที่มีตัวตนในระบบ เช่น บุคคล สิ่งของเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องการเก็บข้อมูล 2 Attribute Attribute ความหมาย Attribute คือคุณลักษณะหรือข้อมูลที่บ่งบอกลักษณะของ Entity ซึ่งจะใช้ในการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Entity นั้นๆ 3. ความสัมพันธ์ Relationship ความหมาย ความสัมพันธ์คือการเชื่อมโยงระหว่าง Entity 2 ตัวหรือมากกว่า เพื่อแสดงถึงวิธีที่ข้อมูลต่างๆ เชื่อมต่อกัน 4. ความสัมพันธ์ระหว่าง Entity Cardinality ความหมาย ความสัมพันธ์ระหว่าง Entity หมายถึงการกำหนดจำนวนของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่าง Entity แต่ละตัว ซึ่งจะบ่งบอกว่าแต่ละ Entity เกี่ยวข้องกับอีก Entity หนึ่งมากน้อยเพียงใด อธิบายความหมาย ประเภทของ Entity Entity พร้อมยกตัวอย่าง Entity Entity ในฐานข้อมูลหมายถึงสิ่งที่สามารถระบุตัวตนได้ในระบบ และสามารถเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ Entity สามารถเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่น บุคคล สิ่งของ หรือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ เช่น การทำงาน การสั่งซื้อ ตัวอย่าง พนักงาน Employee Entity พนักงานมี Employee เป็น primary key ซึ่งระบุพนักงานแต่ละคนได้ชัดเจนอธิบายความหมาย ประเภทของ attribute พร้อมยกตัวอย่าง attribute attribute คือคุณสมบัติหรือข้อมูลที่บรรยายเกี่ยวกับ entity entity ในระบบฐานข้อมูล attribute ช่วยให้เราระบุลักษณะของ entity ได้ เช่น ชื่อ อายุ วันที่ หมายเลขโทรศัพท์ เป็นต้นตัวอย่าง first name ชื่อแรก ของพนักงาน อีเมล ของลูกค้า age อายุ ของพนักงานอธิบายความหมาย ประเภทของ relationship พร้อมยกตัวอย่างความสัมพันธ์ relationship ในฐานข้อมูลหมายถึงการเชื่อมโยงระหว่างสองหรือมากกว่านั้น entity entities โดยที่แต่ละ entity จะมีการเชื่อมต่อกันผ่านความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้แสดงถึงการทำงานหรือการเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นระหว่าง entity ต่างๆ ในระบบ เช่น พนักงานทำงานในแผนกลูกค้าสั่งซื้อสินค้า จงอธิบายความแตกต่างระหว่าง primary key และ foreign key มาพอเข้าใจ primary key ใช้ระบุแถวในตารางให้ไม่ซ้ำกันและไม่เป็นค่า null ตัวอย่าง employee ในตารางพนักงาน foreign key ใช้เชื่อมโยงตารางหนึ่งกับอีกตารางหนึ่ง โดยอ้างอิงถึง primary key ในตารางที่เกี่ยวข้องตัวอย่าง customer ในตารางคำสั่งซื้อ ขอบคุณที่รับฟัง